ครับวันนี้ก็จะพามาแนะนำ ชุดโคมไฟ Sport ight นะครับ สำหรับ ส่อง แสงสว่าง จะทำงานเองอัตโนมัติในเวลากลางคืนนะครับตัวนี้60 วัตต์ ในส่วนอุปกรณ์ที่ได้มาวันนี้นะครับก็ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ขนาด15 วัตต์ 6 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ ก็ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี support มาให้ด้วยนะครับ support ยึดแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีคุกสำหรับยึดตัว support นะครับ ในส่วนของ หลอดไฟนะครับก็ จะเขียนว่า60 วัตต์นะครับ มี support ยึดมาด้วยนะครับตัวนี้เป็นโครงปรับได้นะครับ ปรับยึดได้ตามมุมที่เราต้องการ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ วิธีการติดตั้งนะครับการใช้งานรีโมท ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นกันอีกทีหนึ่งหลังติดตั้งเสร็จนะครับ นี่ก็พามาชมคร่าวๆมีฐานให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แกะกล่องก่อนใช้งานจริง ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสภาพ หลังการติดตั้งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับเครื่องมือก็ยัง วางอยู่ตรงนี้อยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ติดเองอัตโนมัติในเวลากลางคืน เพื่อส่องป้ายตรงนี้นะครับป้ายบ้านกาแฟสดนะครับ ก็ ในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์ผมก็ติดไว้ตรงนี้นะครับสองแผงคู่กันเลย เพราะว่ามุมนั้นมันจะใกล้เสาไฟนะครับ กลัวมันจะบังแสงนะครับ ส่วนตัวหลอด ผมก็เอามาไว้ตรงนี้1ตัวนะครับ ตรงนู้นอีก1ตัวนะครับ วันนี้ก็เป็นรีโมทมาให้นะครับ2ตัวเลย ส่วนชุดนี้ก็เป็นของเก่านะครับที่ติดตั้งไปแล้ว เป็นส่องลงไปด้านล่างนะครับตัวนี้ เป็นโซลาร์เซลล์ของแผงนี้นะครับ ส่องลงไปด้านล่างก็สว่างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็โซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับนี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบน แล้วก็เป็นไฟเหมือนเปลวเพลิงนะครับ ก็ ดูแปลกดีอีก อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะครับอันนี้รีโมทมี2อัน เราก็ใช้อันเดียวได้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองเปิดดูในตอนกลางคืนกัน ความสว่างมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ นี่ไฟป้ายนะครับ ก็ถือว่าสว่างมากนะครับ เดี๋ยวลองปิดเปิดดูนะครับ ไม่ถึงตัวเดียวนะครับอ๋อกดผิดนะครับ อันนี้ดับหมด อันนี้ติด2อันนะครับ แสงสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูไกลๆกัน นะครับ ครับ ก็คงต้องจบการทดสอบในตอนกลางคืนนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเปิดทิ้งไว้ เป็นระบบออโต้ก็มีนะครับ เมนวลก็ได้นะครับตามคู่มือ อันนี้ผมจะตั้งเป็นออโต้ทิ้งไว้เลยนะครับ โอเคครับผม ครับจบการทดสอบตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็คือสภาพ ด้านนอก
สภาพของร้านกาแฟ
ด้านนอกนะครับแสงสว่าง
ตอนนี้ เรา
ก็สว่างอยู่นะครับ2ชุด
เพิ่ง ตอนนี้
ชุดละ60 วัตต์นะครับ
พวกเราเพิ่งปิด ไฟเพิ่งต้มไฟเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ออกมาดูแล้วมันสวยงามมากเลยตามคลิป
โอเคนะ
ดูสิ สวยงามมากเลยเหมือนร้านกาแฟเลย
ใช่ไหม
เหมือนร้านกาแฟอันใหม่เลยทุกคน
ตัวนี้ภายในร้านนะ ตัวนี้ภายในก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ
ดูพี่
หลอด 12 โวลต์ต่ออนุกรมกัน
ไม่จิ้งจกด้วย
เป็น 24 โวลต์นะครับ
ดูพี่
ก็หลายหลอดเหมือนกันนะครับ
ดูพี่
เต็มหมดเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว